สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟังแมวกันนะคะ ซื้อมาในราคา 223 บาทนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยมาทุกคน วันนี้เรามีลูกสมุนมาช่วยลุ้นด้วยนี่ อันนี้ลูกสาวเขาสองคน แนะนำตัวหน่อยสิ
หนูชื่อเด็กหญิงศรีลักษณ์
ชื่อเล่นครับผม
หนูชื่อข้าวเม่านะคะหนู
ไอคนข้างหลังชื่ออะไรคะไอคนข้างหลังไอคนข้างหลังอ่ะอ๋อชื่อกะปิโอเค
กะปิ
อันนี้ค่ะชื่ออะไร
ชื่อข้าวจัดผมนี่
อุ้ยชื่อข้าวตังค่ะโอเค
ชื่อผมนี่
นอกเรื่องนอกเรื่องแหละนอกเรื่องแหละ
อันนี้ก็ชื่อไอ้เน่า อย่าปากดี
ซื้อมาให้ลูกสาวเพราะลูกสาวมันมีเรียนออนไลน์ แล้วก็บวกเราต้องใช้ด้วยถ่ายพวกคลิปอะไรอย่างเงี้ย มันเรียนออนไลน์วันจันทร์หน้ามั้งถ้าจำไม่ผิดตามตารางที่คุณครูเขาส่งมาให้นะ นี่ เอาอย่าบังแดะแสงดิเฮ้ย นี่ค่ะ
สวยงามมากเลยนะคะนี่ค่ะ
สีม่วงเราชอบสีม่วงเราก็เลยซื้อมันมีทั้งหมด
ดูในชูโง
กี่สีวะไม่รู้จำไม่ได้แล้วช่างมัน
่
<laughs> ซื้อมาจากใน
มีหลาย
Shopee นี่
สีเขียวก็มี
มันมีทั้งหมด6สีมั้งถ้าจำไม่ผิดอุ้ยแต่กล่องสวยมากเลยใครข้ามขโมยกล่องของฉันใครขโมยฉันฆ่าเนี่ยคอยดู
สวยมากเลยกล่อง สีวันแมว
แกะไม่ออก
แม่
นี่ อันนั้นให้ได้เอาไปเถอะจะว่า
อะไรวะ
นี่
สวยมากมากเลย
นี่ค่ะ
ครับ
กล่อง
นี่แม่ มีสายด้วย ทำไมเขาเอาถุงสายมา
ใส่ชาร์จไงเป็นสายชาร์จกับสายเขาเรียกสายเชื่อมต่อกับพวก
แม่ก็ดี
ยา
ที่ไม่ใช่
นี่วิธีเปิดเหรอไหนวะ
คือต้องใส่
มันใส่นี่ไงใส่เชื่อมกันเนี้ย คือสมมติแบตหมดแล้วก็ใส่อันนี้ได้ นี่เปิดตรงนี้ ไม่ติด
ทำไมแม่ไม่ถ่ายก่อนแล้วแม่ก่อนแล้วแม่จะเปิด
อย่าบัง
อุ้ยแม่ วิใส่
นี่เปิดแล้วโอ้ยบอกว่าอย่าบัง
หนูยังไม่ได้บังเลย
เขาตังอย่าบังแสง
แม่ดูได้สิ
นี่ค่ะเปิดติดแล้วก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไว้ทดลองใช้แล้วเราจะมาบอกอีกทีเนาะว่าเป็นยังไงโอเคไปแล้วบ๊ายบายฝากกด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะ